ก็อร่อยไงเดี๋ยวนี้หากินยากมันมีหลายแบบราดขาหมูก็มีปลาก็มีอร่อยด้วยอร่อยเบอร์5เลยจริงๆโคตรอร่อยเลย
ข้าวต้มบัตรคิวข้าวต้มโต๊ะเดียวข้าวต้มชั่วโมงเดียวคือฉายาที่มาตามมาตั้งให้จีทัวมวยอู่ปั้วเอี่ยหอโหนังส่วงแกจีฉ่ำต่อคาเท้าไหลจ่อยอู่เจ๊เจ๊ชึงนางไปตุยจ่อยนางเป่าตึงไหลไก่เสียวหน่อเตี้ยมใส่พระเตียงไหลเกาไตไหลเก่าจู่หอกัว
ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านข้าวต้มอะไรดีนะคะ ร้านข้าวต้มอะไรดีขายมาประมาณ 2 ปีแล้วค่ะ ตั้งอยู่ตรงวงเวียน 22 กรกฎาคมข้าวต้มของเราจะมีทั้งหมด 8 หน้านะคะ จะมีกระเพาะหมู มีขาหมู มีซี่โครงหมู มีบ้าเตง มีเนื้อเป็ดใส่เลือดใส่ปลาหมึกแห้ง แล้วก็มีปีกเป็ด แล้วก็มีปลา แล้วก็มีกุ้งค่ะ เลือกใส่หน้าไหนก็ได้ ใส่ 1 อย่าง 50 บาท 2 อย่าง 70 3 อย่าง 90 แต่ถ้าคิดว่าใส่ 4 อย่างแน่นอน100ตีไปเลยค่ะ หรือว่าใส่รวมทุกหน้าก็100ค่ะ เป็นเกาเหลาก็ 50 ซื้อทานนะคะ ทานที่ร้านกับกลับบ้านก็ราคาเท่ากันค่ะข้าวต้มที่ร้านก็จะมีข้าวต้มแห้งกับข้าวต้มน้ำถ้าทานที่ร้านก็คือข้าวต้มแห้งข้าวต้มน้ำก็คือไม่ได้ใส่น้ำกับใส่น้ำแต่ถ้าเกิดกลับไปทานที่บ้านข้าวต้มแห้งของเราคือการเอาข้าวต้มไปต้มกับน้ำแล้วก็ซาวแต่ข้าวขึ้นมาแล้วก็ใส่หน้าค่ะนั่นคือข้าวต้มแห้งแต่ทีนี้ทานที่ร้านที่มันจำกัดมันก็จะมีแค่ข้าวแห้งข้าวน้ำเฉยๆน้ำจิ้มของเราจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่จะกินกับข้าวต้มไม่ว่าจะหน้าไหนจะเป็นพริกขี้หนูกับกระเทียมเป็นมะนาวค่ะไม่ได้ใช้น้ำส้มนะคะที่ร้านแล้วก็ไม่มีชูรสค่ะของทานเล่นของเราก็จะมีเป็นปอเปี๊ยะกับทอดมันค่ะปอเปี๊ยะก็จะเป็นไส้วุ้นเส้นผัดพวกกับกุ้งแห้งเห็ดหอมกะหล่ำปีแครอทค่ะส่วนทอดมันจะเป็นทอดมันปลากายแท้เราตีเองไม่ได้รับมาเหนียวแน่นอนค่ะทอดวันต่อวันของทุกอย่างเข้าตี 2ทำตอนเช้าหมดตอนเย็นทุกวันค่ะของใหม่ทุกวันไม่มีสต็อกไม่มีแช่ค่ะ
ร้านข้าวต้มอะไรดีเคยออกรายการช่องมาตามมาไปแล้วเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2565 เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์คลิปเดิมไว้ที่มุมซ้ายบนนี้ให้นะครับ ชามแรกที่สั่งมาคือข้าวต้มแห้งใส่เครื่อง 3 อย่าง ปลาซี่โครงหมู เนื้อเป็ด ชามที่ 2 ที่สั่งมาคือข้าวต้ม 3 หมู ขาหมู บะเต็ง กระเพาะหมู 2 ชามนี้เราสั่งแบบพิเศษนะครับ ราคาชามละ 100 จะเห็นว่าเครื่องมากันแบบเบิ่มๆหลังทานทั้ง2ชามแล้วบอกได้เลยว่าเครื่องทุกอย่างดีเลิศ หอม นุ่มมาก น้ำซุปดี ชนะเลิศทุกรายการ ปอเปี๊ยะดี ทอดมันอร่อย อร่อยขนาดนี้ขยายร้านได้เลย จุดเด่นคนเพียบ บางทีเห็นหน้าร้านเต็มหม้อ แต่มีคนโทรจองกันหมดแล้ว ใครกินที่โต๊ะแล้วอยากจะสั่งกลับบ้าน ขอให้รีบสั่งล่วงหน้านะครับ ช้าคือหมด
ก็มันก็อร่อยไงเดี๋ยวนี้หากินยากมันมีหลายแบบราดขาหมูก็มีปลาก็มีอร่อยด้วยอร่อยเบอร์5เลยจริงๆโคตรอร่อยเลยลองกินดูไม่ลองไม่รู้หรอกอยู่แถววงเวียน22เนี่ยกินแต่อะไรอยู่ในห้างใช่ป่ะแพงทานเป็นร้อยนี่ไม่กี่สิบเอง5-60ก็อิ่มละแล้วอาหารนี่สดด้วยนะปลานี่ก็สดกุ้งก็สด
มันกลมกล่อมอะครับ แล้วก็เหมือนพะโล้มันหอมอะครับแล้วก็ถ้าถามผมชอบบะเต็งอะครับกับข้าวต้มเป็ดที่สั่งบ่อยครับผม
เริ่มขายตั้งแต่ 4 โมงครึ่งจริงๆแล้วรับออเดอร์ตั้งแต่บ่าย 2 โมงแต่ว่ามารับของได้ประมาณ 4 โมงครึ่งค่ะเลิกก็แล้วแต่วันนะคะว่าหมดเร็วหมดช้าส่วนมากให้โทรเข้ามาก่อนดีกว่าค่ะเบอร์ 0814964424 ค่ะไม่ว่าจะโทรมาสั่งก่อนล่วงหน้าหรือว่าโทรถามร้านเปิดปิดค่ะถ้าเป็นการส่งก็จะมีโรบินกับไลน์แมนค่ะที่จะสั่งออเดอร์ได้ ร้านจะหยุดวันอาทิตย์กับวันจันทร์แค่2วันค่ะแล้วก็บางทีถ้ามีคนเหมาก็รบกวนโทรมาก่อนบางทีก็ไม่แน่นอนค่ะ แนะนำที่จอดรถนะคะถ้ามาทานที่ร้านรบกวนจอดที่ตึกหมอมีค่ะแล้วก็เดินมาอยู่ฝั่งตรงข้ามตึกหมอมีค่ะมองสัญลักษณ์เป็นป้ายกู๊ดเยียร์หน้าปากซอยแล้วก็เดินเข้ามานิดนึงซ้ายมือเป็นเซเว่นก็จะเจอร้านค่ะ
ร้านข้าวต้มอะไรดีบ่าย 2เปิดรับออเดอร์โทรมาสั่งก่อนจะดีมากจะได้ไม่พลาดความอร่อยขอเชิญทุกท่านมาอิ่มอร่อยและมีความสุขที่ร้านข้าวต้มอะไรดีวงเวียน22มาตามมาครับ